สวัสดีเจ้าลูกศิษย์แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคน วันนี้พามา เยี่ยมชมนะคะ เพิ่งจัดออฟฟิศที่กรุงเทพ ศูนย์ประสานงาน ศูนย์อบรมทุกอย่างนะคะ ก็อยู่ข้างหลังกำลังทำป้ายยังมาเซ็ตเตอร์นะเจ้า วันนี้เดี๋ยวพี่อ๋องจะออกไปซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์ พวกโต๊ะทำงาน เอ่อ อะไรอย่างคะเอ่อ โต๊ะประชุมอะไรอย่างต่างๆเนี่ยเจ้า เดี๋ยวพามาดู นะป้ายหน้าร้านกำลังจะทำนี่ที่ตึกตึกยูทาวเวอร์นะคะ เลขที่สี่หนึ่งหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งเลย เข้ามาจากทางนู้น เข้ามาปุ๊บก็เจอร้านเราตรงนี้เลยนะเจ้า เนี่ยค่ะ ก็ กำลังจัดอยู่ เดี๋ยวขี้เกียจเข้าไปเพราะว่าพี่อ๋องประชุมอยู่นะคะ ก็จัดร้านอยู่ เดี๋ยวข้างในก็จะมี ห้องทำงานมีโต๊ะประชุมค่ะ พี่อ๋องบอกว่าอาจจะมี โต๊ะนั่งชิมชากาแฟอย่างเงี้ยเจ้า เพราะว่า ตึกนี้มีทั้งหมดเก้าชั้น แล้วก็ข้างบนนี่ก็จะเป็นศูนย์ธุรกิจของนักลงทุน ต่างชาตินะคะ ที่เพิ่นจะเป็นแบบมาประสานงานที่นี่ เพราะว่าที่นี่พื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบแปด ไร่ จอดรถยนต์ข้างนอกได้ สามร้อย คัน แล้วก็ มีห้องอบรม ห้าพัน คนนะคะ มี warehouse มีอะไร นะข้างหน้าก็คือโรงพยาบาลสมิติเวชนะเจ้า นี่ค่ะ ก็ หลายคนบอกว่าอยากจะมาแล้วนะคะ ยัง ยัง ยังมาเรียบร้อยนะคะ ถ้ามาได้คิดว่าวันที่สองกรกฎาคม เพราะว่าข้างหน้าตรงนี้เดี๋ยววันที่สองกรกฎาคมเราจะจัด เสวนานะเจ้า จัดเสวนาที่เราจะยื่น ข้อกำหนดกฎหมายให้กับรัฐบาลหลังจากที่เราปลดล็อกแล้ว กัญชาเสรีแล้ว ควรจะมีกฎหมายกฎสังคม ต่างๆอย่างไรนะคะ แล้วก็เป็นการ รวบรวมทีมแพทย์ทีมหมอ แล้วก็บุคลากรหรือผู้ที่มีความรู้ นำมาทำให้มันเรียบเรียงเป็นเรื่องเป็นราวอย่างถูกต้องเมื่อก่อนนี้ก็อาจจะมีบุคลากรการแพทย์นะคะ หรือว่าผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ ก็บ่ค่อยจะกล้าออกมา แสดงตัวหรือว่าออกมาพูดมากมาย แต่ว่า ตอนนี้นะคะ พอปลดแล้วก็หลายท่านอยากจะออกมา ให้ความรู้แบ่งปันแล้วก็สนับสนุนการใช้กัญชาอย่างถูกต้องนะคะ เหมาะสมถูกต้อง ฉะนั้นวันที่สองกรกฎาคมค่ะ นะคะ แม่วีวีนะเจ้าเครือข่ายกัญชาเพื่อประชาชนของเราตอนนี้ก็ห้าสิบกว่าเครือข่าย ยังมารวมวิสาหกิจชุมชนนะคะ อันนี้ก็จะมาพูดคุยเสวนานะคะ ทุก สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ไม่มีการแบ่งแยก ไม่มี ใครบ่ถูกกันบ่อย่างนั้นเพราะว่าอันนี้ทำเพื่อคนไทยทุกคน ก็มาฝากไว้นะเจ้าว่าท่านใดมีเวลาก็เรียนเชิญนะคะ ก็ เดี๋ยวจะประกาศตรงหน้าเฟซเพราะว่าวันนี้เพิ่งได้รับหนังสือเซ็นอนุญาตการใช้สถานที่เพราะว่าเราต้องใช้ลานข้างนอกพวกนี้หมดเลย นะเจ้าคิดว่าได้ประมาณสักพี่อ๋องบอกประมาณสามร้อยคนนะคะลานตรงข้างนอกตรงนี้ เจ้าถ้ามีปัญหาคำถามก็เบื้องต้นโทรเข้ามาสอบถามเบอร์กลางจำได้เบอร์เดียวคือเบอร์ชิพี่จิมมี่ค่ะศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า ห้า แปด แปด แปดขอบคุณเจ้าแม่มดกัญชาค่ะจากกรุงเทพมหานครเจ้า